ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นปฐมฤกษ์ครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอชุดแรกของ Life Alignmentor by ดรประสิทธิ์พรหมบุตรก็จะ เข้าสู่โปรแกรม Mini OKR Plus NLP โปรแกรมนะครับ เเป็นโปรแกรมที่ผมใช้ว่าเป็นทวิปริญญาทักษะชีวิตเนาะเพราะ combine หรือรวมเอา เรื่องที่สำคัญ สอง เรื่องคือ Objective and Key Results หรือ OKR และเรื่องของ Neuro Linguistic Programming หรือ NLP นะครับ ซึ่งเป็นเซตของทักษะชีวิต เป็นทักษะแห่งอนาคตนะ ที่สำคัญ ที่เราสามารถเอาไปใช้ทั้งในเรื่องของการพัฒนา งานพัฒนาตนเอง พัฒนา ความสุขความสำเร็จนะ มุ่งเน้นไปที่ leading self นะครับ with love plus work นะก็เป็น mini OKR plus NLP โปรแกรม in leading self with love plus work เป็นโปรแกรมจากประสบการณ์ตรงในการใช้ OKR ในภาคปฏิบัติหรือ OKR in Actions นะครับ จากตัวผมในฐานะของวิทยากรและที่ปรึกษาที่ใช้ OKR ในการพัฒนาและสร้างการเปลี่ยนแปลงแก่องค์กรทีมและบุคคลนะครับ ก่อนเข้าไปในเนื้อหา ขออนุญาต นำเสนอก่อนนะว่า เราทำอะไรนะครับ Life Alignmentor ก็ ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่า Life คือชีวิตเนาะ แล้วก็ชีวิตที่ควรที่จะ alignment ก็คือมีความสอดคล้องกันในทุกๆด้านทุกๆมิติของชีวิตนะครับ คำว่า alignmentor mentor หรือ mentor คือเพื่อนที่เป็นเพื่อนชวนคิดชวนทำนะ ประกบเดินข้างไปด้วยกันนะครับนั้นแล้วหน้าที่หลักๆที่เป็น mission นะครับ why we exist Life Alignmentor เกิดขึ้นมา เพื่อร่วม คิดร่วมทำกับผู้ที่รักแล้วก็มีความเชื่อแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการปรับเปลี่ยนองค์กร ปรับเปลี่ยนทีม ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ให้มีสิ่งใหม่ๆ ที่เราเรียกว่านวัตกรรม และก็การ สร้างผลิตภาพหรือผลผลิตนะครับ productivity ที่เพิ่มขึ้น ด้วยวิธีปฏิบัติที่ดีหรือว่า good practice นะครับ ดังนั้นแล้วสิ่งที่เราทำก็จะครอบคลุมในเรื่องของการปรับเปลี่ยนองค์กร ปรับเปลี่ยนทีม ปรับเปลี่ยนตัวศักยภาพของบุคคลนะครับ ด้วยตัวนวัตกรรมการบริการสิ่งที่ใหม่ๆ กระบวนการใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ วิธีปฏิบัติที่ดีที่ได้ กลั่นแล้วก็ตกผลึกอย่างเป็นรูปธรรมสามารถไปต่อยอดไปใช้ได้จริง แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือเพิ่มขีดความสามารถในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองให้กับองค์กร รวมถึงให้ประเทศชาติด้วย แล้วก็มีตัวการเพิ่มผลิตภาพหรือผลผลิตนะครับ เป็น อีกหนึ่งส่วนที่เราสามารถที่จับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ อันนี้คือสิ่ง ภารกิจหลักๆก็ เราเข้าไปทำในทั้งภาคของ การ สร้างความเข้าใจร่วมกัน ในผ่านกระบวนการในการให้ความรู้ การอบรมทั้งรูปแบบของออนไลน์ออฟไลน์ ทั้ง short course ทั้งหลักสูตรที่เป็นไปตาม ความต้องการ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เรา เข้าไป ทำการวินิจฉัยหรือว่าตรวจสภาพนะครับ ของ ตัว ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทีมหรือองค์กรก็ตามนะครับ แล้วเราก็ออกแบบการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราเน้นในเรื่องของการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง หรือว่าใช้ การ facilitating นะครับ เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงสถานการณ์จริง เหตุการณ์จริง เพื่อที่จะได้ถอดบทเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรมในสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญนะครับ ก็ เราก็มี การให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ มีวิธีการ แล้วก็ประกอบด้วย การพูดคุยในเชิงของการตั้งคำถาม การสะท้อนคิดหรือการโค้ชนั่นเองนะครับ ดึงเอาศักยภาพที่อยู่ภายในออกมา และขณะเดียวกันเราก็ร่วมที่จะเดินในภาคปฏิบัติไปด้วย คือการเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็น mentor นะครับ แล้วก็มาถอดบทเรียนสรุปนะครับผ่านกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติเนาะเพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวบุคคลจนถึงองค์กรนะครับดังนั้นสิ่งที่เราทำจึงครบวงจรนะครับ ทั้ง ภาคของ ปฏิบัติ ที่วัดผลเห็นผลลัพธ์ได้ อันนี้คือสิ่งที่ Lifeline ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็มีหลายแบบนะครับ ในแบบที่เป็นผลงานที่ผ่านมา กลุ่มหลักๆที่เราเข้าไปขับเคลื่อนก็จะมีทั้งในเรื่องของการสร้างผลลัพธ์ ในการบริหารผลงานผ่านการวัดผล เช่นการใช้ Objective and Key Result การใช้ Key Performance Indicator หรือ เค พี ไอ นะครับ ใช้ โอ เค อาร์ นะครับ หรือใช้ performance measurement อื่นๆในการวัดความสำเร็จนะครับ การออกแบบรูปแบบหรือตัวแบบในการขับเคลื่อนตัวองค์กรหรือตัวธุรกิจนะครับ ในหลากหลาย business model หรือว่าหลายๆ enterprise model นะครับ การออกแบบโครงสร้างขององค์กรที่สอดรับกับตัวรูปแบบของภารกิจหรือพันธกิจหรือธุรกิจนั้นๆนะครับ มีการกำหนดทิศทางในการเดินทางสู่อนาคตอย่างมียุทธศาสตร์อย่างมีกลยุทธ์นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยการผสมผสานหรือ integrated นะครับ ระบบสำคัญต่างๆในองค์กรทั้ง soft side hard side นะครับ รวมทั้งการทำเข็มทิศในการพัฒนาหรือ roadmap ในการพัฒนาระยะยาวให้เกิดขึ้นนะครับ ในระยะสั้นกลางยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นผลงานที่ Life Alignmentor ได้ทำมากว่า สามสิบ กว่าปีนะกลุ่มหน่วยงานที่เป็นที่รู้จักแล้วก็เราเข้าไปสร้างผลงานที่โดดเด่น อันนี้ก็ขออนุญาตผู้บริหารที่เราได้เข้าไปร่วมงานกับท่านนะครับ กับทีมงานของท่านมาให้ท่านได้ได้ทราบ งานที่เป็นภาคเอกชนอย่างเช่นกลุ่มของสามิตรมอเตอร์แมนูแฟคเจอริงจำกัดมหาชนนะครับ กลุ่มของ วี จี ไอ Global Media ส่วน Panasonic นะครับ Dynamic Logistics ในเครือของ ซี พี นะครับ บี เค Group นะครับ Thai Oil อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รัฐวิสาหกิจก็ปัจจุบันมีหลายที่มากกว่านี้นะครับ แต่ท่านคงรู้จักอย่างการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย การทางพิเศษแห่งประเทศไทย การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การเคหะแห่งชาตินะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ National Telecom มหาชนนะครับ แล้วก็รฟมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจที่เราเข้าไปขับเคลื่อนนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ส่วนภาครัฐก็จะมีหลายหน่วยงาน เช่นสำนักงบประมาณ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงสาธารณสุขนะครับสสว กระทรวงพลังงานนะครับ กระทรวงยุติธรรม กรมการค้าภายใน องค์กรที่เป็นภาคการศึกษาอย่างเช่นครุสภานะครับ องค์กรที่ไม่แสวงหากำไร เช่น เครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวของเด็กและเยาวชนไทย วช นะครับ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะครับ เป็นต้นเนาะ อันนี้คือหน่วยงานที่เรามีโอกาสเข้าไปจริงๆมีมากกว่านี้ อันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับผม